สวัสดีอีกรอบนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน หลังกลับจากการอบรมมาพี่น้อง วันนี้บรรยากาศดีดี ฝนตกฟ้าครึ้มเนาะ เป็นฝนแรกของปีเนาะ พอดียายก็เลยไปรื้อในตู้แช่ออกมาดูว่ามีปลาอะไรบ้าง เพราะว่ายายหมักเกลือไว้เนาะ อันนี้เป็นปลาชะโดพี่น้อง ปลาชะโดตัวใหญ่ๆ มันเป็นปลาเนื้อจืดเนาะ สิ่งที่เอามาทำและอร่อยก็คือ เอามาทำปลาส้มพี่น้อง เอามาทำปลาส้ม แล้วก็จะเข้าๆหมักๆเข้าๆหมักๆคั้นเนาะ มันแช่น้ำเกลือแล้ว เราก็มาใส่แค่กระเทียม อ่า ผงปรุง ผงรสรสดี แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย เราคั้นให้มันได้ที่ก่อน แล้วเราก็จะใส่ข้าวสวยเป็นอันดับสุดท้าย เนื้อแข็งเป๊กพี่น้องจ๋า ใส่กระเทียมเยอะๆ มันจะได้เปรี้ยวไวๆ แต่ถ้าบรรยากาศอย่างนี้เนาะ อากาศร้อนอบอ้าววันเดียวก็ได้กินแล้วพี่น้อง ตอนนี้เราคลุก เราคลุกกระเทียม หมักกระเทียมอยู่ หมักกระเทียม แล้วก็เคล้าเคล้าให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง ว่าซ่านพี่น้อง คั่นให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง แล้วก็เอาข้าวสวย ข้าวสวยร้อนๆ ไม่ร้อนสิ ข้าวสวยตักออกจากหม้อ ปล่อยให้เย็นก่อนเนาะ เราค่อยเอามาใส่ ต่อค่ะพี่น้อง เอาข้าวใส่แล้ว เอาข้าวใส่แล้วก็คั้นต่อไป ขาตั้งกล้องก็บ่เอามาเพิ่น <laughs> ทุลักทุเลนะก็ใส่ข้าวก็เป็นอันเสร็จแล้วพี่น้อง ใส่ข้าวเจ้านี่มันจะเปรี้ยวไวนะพี่น้อง แล้วก็มา ใครมีปลาชะโด หาปลาชะโดได้นะพี่น้อง เดี๋ยวอ้อยขอแนะนำเด้อ เอามาทำปลาส้มอย่างนี้แหละ ปลาชะโดเป็นปลาเนื้อจืด บอกทำอะไรก็ไม่อร่อย พี่น้องก็เอามาทำปลาส้ม ส่วนใหญ่เขาก็มาทำปลาส้มกันนะพี่น้อง แต่คนแถวเนี้ยเขาไม่ค่อยรู้กัน พอได้มาก็เหมือน <laughs> เขาได้ปลาชะโดมาเชื่อไหมพี่น้องบางคนก็ทิ้งเด้อ เขาไม่รู้จะทำอะไรก็แจกฟรี ไอเอาไปทำอะไรกินก็เอาไปประมาณนั้นนะ ไม่ค่อยได้ซื้อได้ค่ะ ถ้าเขารับซื้อก็แค่โลละสิบบาทพี่น้อง โลละสิบบาท ไม่ได้แพงมากมาย แต่ถ้าเขารู้วิธีทำกินแล้วเขาก็ จะไม่ทิ้งแหละทีเนี้ย เขาก็จะแต่ว่ายิ่งตัวใหญ่ยิ่งอร่อยนะพี่น้องนะ ยิ่งอร่อย อย่าทิ้งกันนะคะ โอเคคลิปนี้ยายอ้อก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ปลาส้มปลาชะโด ถ้าไม่บอกว่าเป็นปลาชะโดบอกว่าเป็นปลาช่อนเขาก็เชื่อนะเพราะว่าลายมันคล้ายๆกันพี่น้องจ๋า โอเค ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องยายอ้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรมา วันนี้เราคิดว่าจะทำปลาสามรสด้วยพี่น้อง ทำปลาสามรสทอดปลาสามรสขาย สวัสดีนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า